คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำพูดคำหยาบ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมโดยเด็ดขาด การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ
ก็กราบสวัสดีนะครับนาย FC ของพี่คิงทุกท่านนะครับอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะครับช่องชินโบดำเช่นเคยนะครับนะก็เดี๋ยวเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับพี่คิงด้วยนะ วันนี้เรามากันในรอบเช้านะ รอบลุงสองพาเพลินPGC เกมตามนี้เลยแล้วก็โจ๊กเกอร์4เกมแล้วก็แพ็กเมติกนะครับนะ ก็เพิ่งเริ่มยังไม่เริ่ม lucky time มันเหลือ9นาทีนะ9:51 นาทีนะครับนะ แต่เราจะไม่เล่นเกมในช่วง lucky time นะเราจะมารีวิวเกมใหม่กันเห็นอะไรด้านหลังไหม นี่มีเกมใหม่มาเมื่อวานมั้งเห็น พี่ไมอามี่รีวิวไปเมื่อคืนน่าจะมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละแต่พี่คิงไม่ได้สังเกตเมื่อวานพี่คิงนอนไว้ <laughs> นะโอเคดูบรรยากาศในกลุ่มสักนิดนึงก่อนแล้วกันก่อนที่เราจะไปรีวิวเกมใหม่กันนะ ประมาณนี้รู้สึกว่ามาจองมาดีมากเลยเนี่ยรอบนี้นะ ดูดิ เนี่ยดูเดี๋ยวให้ดูเนี่ย อ้าวไปไหนแล้วมาจองเนี่ยดูมาจอง1มาจอง2เนี่ยมาดีมากเลยนะเท่าที่ดูสังเกตอยู่นะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะไปรีวิวเกมใหม่กันก่อนดีกว่าเดี๋ยวถ้า มีกำไรติดไม้ติดมือเดี๋ยวเราไปเล่นเกมในช่วง lucky time ต่อเนาะโอเคคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยมา เพลงมันตืดตืดจังเลย ดูกติกากันก่อน free spin ไว อัญมณีสีม่วงแพงสุด สัญลักษณ์ Y ปรากฏขึ้นบนเพลา2 3 4 และ 5 เท่านั้นคืออะไรวะ มาลองดูก่อนแล้วกัน เกมนี้เริ่มต้นที่ bet 1 บาท นั้นเอาสัก3หรือ4ดิเอา3แล้วมา โจโจ โจโจ5 ไม้0 บาท คืออะไรวะ มาเอาโต้ไปดีกว่าจะได้ดูแบบเข้าใจ เอ๋ เอ๋ ฟับฟึบฟับ แค่ได้ลุ้น โอ้โห อ๋อถ้าไปวายถ้า combo เยอะๆ combo ต้องวายอย่างเดียวไหมเนี่ย อ๋อต้องวายด้วย ถ้าวายด้วยก็จะถ้ามันแตกใช่ไหมก็จะไปรวมข้างบนเนี่ยเห็นไหม ปึ๊บ อ๋อไอเพาอันนี้คือไอเพาเหรอ เพา2 3 4 5เมื่อกี้เนี่ย โอ้แต่เพากูไม่หมุนเลยนะ เพากูนิ่งกริบเลยนะ อืม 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 อือ อือมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเอ้าไหนบอกสูงสุดคูณ5ทำไมมีคูณ6ด้วยอ่ะ เอ๋ เอ๋กูละงงเอ๋ เอ๋ แต่ได้อยู่ หวังว่าเราจะเข้าฟรีสักรอบนะรีวิวรอบนี้นะ เราจะได้ดูด้วยว่าด้านในเป็นยังไงนะแต่เท่าที่ดูฟีเจอร์ด้านนอกก็โอเคอยู่นะเนี่ย คือไม่จำเป็นต้องเข้า free spin มากก็ได้มีโอกาสได้ลุ้นที่มันจะคูณนอกแยกเห็นไหม เออ ก็ถือว่าน่าเล่นอยู่ อืม เคมาขวาง อ่า อืม มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ตกไหมตกมาตกมาตกมาโอ้โหได้อยู่ ฟับฟับฟับ เกมนี้เขา free spin ยากอยู่นะ มาให้ลุ้น 2-3 รอบกันเนี่ย ดู ไป50หมุนยาวๆไปเพื่อน ไม่ถึงว่ะ แต่จริงฟีเจอร์น่าเล่นอยู่นะ ดูเด็ เนี่ยเห็นไหม โหช่องอะไรเยอะน่าจะมาน่าจะมามาไหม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 ได้ไวไวมาก่อน โอ้โหไว2ช่อง ไม่คำนวณโอ้เพื่อน โอ้วาย2ช่องขนาดนั้นยังไม่คำนวณอีกดู แต่จะว่าดูดก็ไม่ดูดซะทีเดียวนะเห็นไหม ดู คือขึ้นคูณ3บ่อยมากนะเอาจริงๆเนี่ยเห็นไหม ต้องลุ้นให้มันมี combo ตอนที่มันขึ้นคูณไปแล้วเนี่ย ถ้าคูณ3คูณ4แล้วมา combo ข้างนอกสัก200-300นะ bet 5แตก300-400อยู่นะเอาจริงๆเมื่อกี้เห็นไหม เสียดายวายไม่ค่อยจะต่อเนื่องนี่แหละ ดุ เออ มา โอ้โห โอ้ scatter ไม่ลงมาให้เราดูเลยอ่ะ กลัวเพิ่ม bet แล้วแม่งจะดูดลดมาดีกว่า โอ้ยโอ้โห เราจะได้เห็น free spin หรือเปล่าเพื่อน มาสวย นี่ เนี่ยเห็นไหม คูณ3แม่งยัง50กว่าเนี่ยคิดดู โอ้ free spin 2ตัวมาโคตรจะบ่อยเลยแต่ไม่ลงเลยนะ ดูดิ คนตีนมากโอ้โห มาไหมโอ้เหลือ3ช่อง มาไหมมาไหมมาไหมไม่มาโอ้โห โอ้ได้ลุ้น รอบที่ 7-80 แล้ว ดูสิโอ้โหแต่ไม่ลงเลยอ่ะดู ขอเข้าฟรีสักรอบเถอะเพื่อน เราจะได้รู้ว่าเป็นยังไงข้างในเป็นยังไงนะอยากเห็นเนี่ย โอ้แต่รีวิวเกมใหม่เสียตังค์ทุกทีเลยเนี่ย โอ้ดีที่เมื่อวานได้กับใครเช่นวินมานิดหน่อย ไม่นิดละเยอะอยู่ โอ้ดู free spin 2ตัวโคตรบ่อยอ่ะดูแต่ไม่เข้าเนี่ยไม่รู้เป็นไร ไม่มีบุญวันนี้โอ้โหดู ไม่มาว่ะ รอบนี้อาจจะไม่ได้เห็น free spin ด้านในนะครับนะเดี๋ยว ไปดูช่องคนอื่นก่อนแล้วกัน <laughs> ไปเดี๋ยวก็รอพี่คิงรีวิวเล่นรอบหน้าแล้วกันนะเผื่อจะฟลุกเข้ามั่งโอ้แต่รอบนี้น่าจะไม่มาแล้วพี่คิงว่าหมดแล้วเนี่ย โอเคต่อชีวิตมา100วายก็กวนตีนอยู่นะขนาดซ้ายขวาแม่งยังไม่คำนวณเลยเนี่ยดู ดู3ตัวไม่คำนวณ โอ้จิตใจทำด้วยอะไร มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ตกมาเถอะเพื่อนตกมาตกมา รอบที่20กูยอมมาได้เพื่อนเลย กูยอมมาได้เพื่อนเลย ไม่น่าจะมาแล้วพี่เห็นว่าหมดแล้วเนี่ย หมดแล้วเนี่ย ดู โอ้วาย เสียชาติเกิดมาก ดู มาบ่อยจริงๆนะ scatter 2ตัวเนี่ย ฟับ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะ ฟีเจอร์ด้านนอกนะ ถ้ามีไวนี่มาเห็นไหม ฟับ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 มันจะไปคูณรวมข้างบนพี่คิงไม่แน่ใจว่าข้างบนสูงสุดเท่าไหร่นะแต่เมื่อกี้มีคูณ6ได้เห็นแล้วนะ ทุกครั้งที่คำนวณจะต้องมี y ในกระดานนะเห็นไหม จะคำนวณตอนมี1 2 3 4น่าจะเรียงตามเพามากกว่าเนี่ย1 2 3 4 5เรียงตามด้านหลังเนี่ย5ตัวเห็นไหม ส่วนฟีเจอร์ free spin ไม่รู้เป็นยังไงยังไม่ได้เข้านะโอเคถ้าให้พี่คิงรีวิวตามความน่าสนใจ <laughs> จะรีวิวยังไงดี ก็เป็นเกมอีกสายเกมสายปั่นที่น่าเล่นนะแต่เป็นเกมที่เข้าฟรีกวนตีนอยู่เหมือนกันนะฟรี2ตัวมาบ่อยมากดูแต่ไม่เข้านะกึกกึกกักกักแต่ก็ลุ้นแตกนอกได้อยู่เกมนี้พี่คิงว่าถ้ามันแตกนอกแบบ คูณ6คูณ5อย่างเงี้ยนะมีโอกาสที่จะแตกหนักเยอะอยู่นะโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวพี่คิงให้สัก8อ่ะความน่าเล่นนะโอเคนะก็ลอง มาดูแล้วกันว่าชอบหรือเปล่าบางคนอาจจะไม่ชอบนะเกมนี้นะ ส่วนพี่คิงเฉยๆ <laughs> ไม่ถูกใจเลยนะเพราะ free spin แม่งเข้ายากมากเอาจริง ช่วงนี้ จริงเกมใหม่แม่งเข้า free spin ยากกับทุกเกมเลยช่วงนี้นะโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงส่วนนี้พี่คิงขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ